สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเราจะทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเช่นเดียวกันเนาะ กลับมาตามกันต่อจากกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยจากงวดประจำของวันที่ 16 เดือน 7 จากเดือนกรกฎาคมจะ 2567 กับแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นจ้าเด่น 2 ตัว เด่นวิ่งรูด 2 ตัวจับให้เด่นละ 3 คู่ ก่อนสิไปรับชมแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นของวันที่ 16 มื้อนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของงวดที่แล้วกันก่อนจากงวดวันที่ 1 เดือน 7จ้า สำหรับรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นวันที่ 1 เดือน 7 ให้ไปที่เด่น 5 9 วิ่งลูดจ้า สำหรับผลจ้า3ตัวบนคือ503 503เด่น5วิ่งลูด5ของเฮามาลักลอยจ้าสำหรับ บนจ้าโอ้โหมา503อยู่ลักลอยเลยเนาะ สำหรับ2ตัวล่างจ้า89 89จับคู่พลาดไปจ้ะโอ้โหจับให้ เลขพี่น้อง90เข้ามาเลขพี่น้อง89เข้าเด่น9วิ่งรูด9จะไซวิ่งไซรูดของเฮานำเก่าไปวิ่งไปรูดได้ ล่าง8998ถ้าวิ่งนี่คือบนล่างเนาะจ้ะพอเด่นหาวิ่งรูดหาของเฮากลับมาลักลอยเนาะเด่น9วิ่งรูด9ของเฮา ล่าง8998เนาะจ้ะส่วนเด่นหาวิ่งรูดหาของเฮาอยู่ หลักร้อยบนจ้าโอ้โหตามนี้เลยจ้าสำหรับผลสรุป รัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นของวันที่1เดือน7จ้า สำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยนี่แอดจอยลงให้2สูตรนะจะสูตรแรกนี่คือมีสูตร2ตัวบนล่างแล้วก็จับ3ตัวให้ด้วยแต่แอดจอยลงให้ไปตั้งแต่วันที่15จะสำหรับสูตรแรกถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจกะหรือว่าถ้าหาบ่เจอก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจะพอลงไปให้ก่อนตั้งแต่วันที่15แล้วเนาะจะลงไปให้ตั้งแต่วันที่15แล้วเนาะ เผื่อมีตัวมักตัวชอบ จังคอยตามเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ตามกันต่อกับแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นจะถือว่าวัดใจกันเลยทีเดียว6คู่เด่นเนาะจากก่อนสีไปรับชมกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1ติดตามจ้า สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่น 8 7 วิ่งรูดจ้า สายวิ่งสายรูดของเฮาจะมักตัวใดชอบตัวใดกันนำไปวิ่งไปรูดได้จ้าเด่นวิ่งรูดอยู่2ตัวจำให้เด่นละ3คู่จ้า ตัวเน้นนี่คือให้ เด่นเน้นให้เด่นละคู่เนาะ สำหรับเด่น8วิ่งรูด8มือนี้จับคู่ไปที่80 81 82สำหรับเด่น7จ้า7จับคู่ไปที่78โอ้78นี่คือคู่เด่นเลย79 70สำหรับ3ตัวจ้า3ตัว3ตัวงวดก่อนนี่บ่เสียดเนาะ3ตัวให้ชุดเดียวพอจะลุ้นๆกันไปเนาะจะ1 8 2สำหรับตัวเน้นจ้าสายด่วน6คู่เด่นรัฐบาลไทยมื้อนี้ขอเน้นไปที่70 8เน้นไปที่81ขอเน้น3ตัวด้วยละกันเนาะจะพอให้แค่สูตรเดียวเองเนาะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนี่คือแอดจอยลงให้2สูตรตามที่เคยอธิบายไปเลยจะมักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจะที่สำคัญก็คืออย่าลืมไปกลับกันทุกครั้งเนาะจะถามมีตัวมักถามมีตัวชอบเราก็จังคอยตามเนาะจ้าสำหรับรัฐบาลไทยสายด่วนของเฮามื้อนี้ก็ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบ คอยตามจ้าถ้าบ่มีตัวมักตัวชอบปล่อยผ่านจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจากแนวทางมีเข่ามีรูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเราจะมื้อนี้ขอให้มาปังๆขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า